ส่วนที่สนามโครงการอาชาบำบัดโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่านโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ค่ะร่วมกับศูนย์ศึกษาพิเศษจังหวัดน่านจัดกิจกรรมอาชาบำบัดให้แก่เด็กพิเศษในพื้นที่จังหวัดน่านอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการนำม้ามาช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้แก่เด็กอย่างหลากหลายอาทิการให้อาหารม้านะคะเพื่อสร้างความคุ้นเคยการบริหารบนหลังม้าตีบอลหยิบบอลบนหลังม้าทายบัตรคำบนหลังม้าที่เด็กๆจะได้สัมผัสนะคะกับสายลมที่พัดโบกผ่านร่างกายจะช่วยให้ผ่อนคลายค่ะและม้าเองก็เป็นสัตว์ที่มีจังหวะการเดินคล้ายกับคนเมื่อเด็กๆน้องๆเองนั่งอยู่บนหลังม้าก็จะได้รับการขยับอิริยาบถตามตลอดเวลาค่ะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนต่างๆให้เคลื่อนไหวเป็นจังหวะลดอาการเกร็งเรียนรู้การจัดท่าทางให้ร่างกายทรงตัวได้ดีขึ้นรวมถึงเรื่องของการควบคุมอารมณ์ จะเปรียบเสมือนการทำกายภาพบำบัดรูปแบบหนึ่งค่ะซึ่งที่ผ่านมาพบว่าการพัฒนาการของเด็กๆพิเศษนั้นที่เข้าร่วมโครงการมีสมาธิที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ควบคุมร่างกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวค่ะ